องค์กรที่มีหัวหน้า หรือผู้บริหารเนี่ย ที่เขาเหมือนก็อะไรนะอยู่ใต้บังคับบัญชา ที่อยู่เหนือเราเนี่ย แล้วดูแลเราตั้งแต่2คนขึ้นไป มีอำนาจพอๆกันเท่าเทียมกันหรือมีอำนาจแบบที่ต้องขึ้นตรงกับใครฟังกับใครเนี่ยผมเคยเจอที่บริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทต่างชาติมีผู้บริหารต่างชาติ กับผู้บริหารไทยบริหารร่วมกัน ประเด็นสำคัญของการทำงานอยู่ที่นั่นน่ะที่เขามาปรึกษาผมก็คือว่า ท้ายที่สุดแล้วเขาจะฟังใครดี เช้า บอสคนต่างชาติมาสั่งอีกอย่างหนึ่ง บ่าย หัวหน้าคนไทยผู้บริหารคนไทย สั่งงานเดียวกันแต่สั่งอีกแบบหนึ่ง เราจะเชื่อฟังใครดีครับ หลักการง่ายๆที่ควรจะพิจารณาอย่างแรกเลยโอเคเราก็ต้องเชื่อฟังเราก็ต้องฟังคนที่มีอำนาจสูงกว่าก่อนเป็นอันดับแรก แต่ถ้าเขาอำนาจเท่ากันล่ะครับเขาอำนาจเท่ากัน ผมมองว่าคำสั่งล่าสุด โดยส่วนตัวผมนะครับโดยส่วนตัวผมนะ คำสั่งล่าสุดแต่การจะฟังคำสั่งล่าสุดก็ต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้ ผู้บริหารคนนี้ ได้มาบอกให้เราทำแบบนี้แล้วเพื่อที่จะดูว่าผู้บริหารคนที่สั่งเราล่าสุดเนี่ยบอกเราล่าสุดเขาจะมีวิธีในการจัดการยังไงเผื่อที่ว่า เขาจะได้บอกว่าอ๋อโอเคถ้าเขาสั่งมาแล้วแบบนี้โอเคก็คุณก็ทำตามเขาไป หรืองั้นคุณใช้วิธีผม งั้นคุณใช้ตามที่ผมสั่งทำงานตามที่ผมสั่งแล้วกัน ส่วนคำสั่งก่อนหน้านี้ก็ยกเลิกกันไปเพราะว่าเราได้คุยกันมาคืออะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมีการแจ้งก็ต้องมี การบอกกันไป นะครับก็ต้องมีการบอกกันไปนี่คือวิธีการทำงานหรือการดูว่า ถ้าเรามีหัวหน้าสองคน ที่สามารถสั่งเราได้ ควรจะฟังใคร นะครับควรจะฟังคำสั่งจากใคร อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ